ตังวันนี้มาทำอะไร
สตาร์ทเครื่องดีเซล 4.5 แรง
สตาร์ทได้ไหมไหนลองสิ
ไม่ติดสักรอบ
สตาร์ทกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้นับแต่ว่าเป็น10
เกือบแล้วเกือบแล้ว อาธงมีอุปกรณ์ช่วยสตาร์ทมา อยากลองไหม
ดูก็ได้
เนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะ
อืม
นี่นะครับ ถอดฝาลานเดิมออกนะครับแล้วก็ ใส่เป็นฝาลานช่วยสตาร์ทเดี๋ยวให้ ลองใหม่ครับ นี่นะครับ กดวาล์วกดวาล์วนี่กดวาล์วโอเค กดได้เลย เป็นไง จากดึงตัวนี้เป็นไง
ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ
นี่นะ
ฝาลานสตาร์ทแบบมือหมุนงัดสตาร์ทนะคะ มีทั้งเบนซินเล็ก เบนซินใหญ่ และฝาดีเซล เครื่องลูกสูบตั้งนะคะ มี 3 รุ่น ถ้าใครสนใจก็ หรือสงสัยว่าเครื่องยนต์เบนซินดีเซลของท่านจะใช้รุ่นไหนก็ส่งรูปเบ้าสตาร์ทถ้วยสตาร์ทแล้วก็ฝาลานสตาร์ทด้านใน ส่งมาให้เราดูก่อนได้ ทีมงานจะได้ช่วยดูและแนะนำให้ถูกต้องจะได้สั่งไปไม่ผิดรุ่นนะคะ ร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ Line ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์